ประมาณ แปดพันแปดร้อย ตัวอักษร สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องออโต้คาร์ช่องสำหรับคนรักรถแห่งอนาคต วันนี้เราขอพาคุณไปสัมผัสกับรถต้นแบบสุดล้ำจาก Audi ที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรงในวงการรถยนต์ไฟฟ้า นั่นคือ Audi Electric Cockpit Concept สองพันยี่สิบหก นี่ไม่ใช่แค่รถแต่มันคือ ห้องนักบินแห่งอนาคต ที่เคลื่อนที่ได้ด้วยการออกแบบสุดล้ำฟีเจอร์สุดลึกและเทคโนโลยีที่พร้อมพาคุณทะยานสู่ยุคใหม่ของการเดินทาง Exterior ดีไซน์ภายนอกของ Audi Electric Cockpit สองพันยี่สิบหก แค่เห็นครั้งแรกก็น่าตะลึง ตัวรถมาในทรงแอโรไดนามิกเส้นสายโค้งมนแต่ดุดันกระจังหน้าถูกแทนที่ด้วยดิจิตอล matrix แอล อี ดี grille ที่สามารถเปลี่ยนแสงเป็นลวดลายแบบไดนามิก และแน่นอนว่าโลโก้ Audi ก็เรืองแสงอย่างมีสไตล์ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี สุดบางพาดยาวโฉบเฉี่ยวล้ำอนาคตพร้อมกับประตูปีกนก Gullwing door ที่เปิดขึ้นอย่างสง่างามในมุมที่ไม่มีใครเหมือน ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ทรง ห้า แฉกแบบเต็มหน้าสีตัดเงาสะท้อนกับตัวถังสีดำบรอนซ์เมทัลลิก ยิ่งเสริมให้ภาพรวมดูแพงและทรงพลัง Performance แม้จะเป็นรถต้นแบบแต่ Audi ก็ใส่เทคโนโลยีจริงเข้าไปอย่างเต็มที่ ตัวรถใช้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังรวมกว่า ห้าร้อย แรงม้าขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ e-quattro พร้อมแรงบิดทันใจจากจุดหยุดนิ่ง อัตราเร่งศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง อยู่ในระดับ สาม วินาทีต้นๆ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุสูง รองรับการชาร์จเร็ว แปดร้อย วี ที่สามารถชาร์จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ในเวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที และมีระยะทางวิ่งไกลถึง หกร้อย กิโลเมตร ต่อชาร์จ ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ช่วงล่างเป็นแบบถุงลมไฟฟ้าปรับระดับได้อัตโนมัติตามความเร็ว และยังมีระบบเลี้ยว สี่ ล้อ Rear Wheel Steering เพื่อความคล่องตัวในการขับขี่ในเมือง Interior ภายในคือไฮไลท์หลักของรถรุ่นนี้ เพราะมันคือ cockpit แห่งอนาคตอย่างแท้จริง ผู้โดยสารจะถูกโอบล้อมด้วยแสงไฟ ambient สีฟ้า รอบคอนโซลและประตูหน้าจอแสดงผลเป็นแบบ holographic display ที่ลอยเหนือแดชบอร์ดพร้อมระบบ เอ ไอ Assistant ตอบโต้ผู้ขับขี่แบบเรียลไทม์ พวงมาลัยแบบ yoke คล้ายที่ใช้ในเครื่องบินพร้อมระบบ touch control และระบบควบคุมด้วยเสียงภายในรถ เบาะนั่งคู่หน้าทรง bucket หุ้มวัสดุหนังระดับพรีเมียมพร้อมระบบนวดและทำความเย็นหลังคากระจกพาโนรามิกขนาดใหญ่ช่วยเปิดมุมมองทุกทิศทาง ผู้โดยสารสามารถเชื่อมต่อมือถือ stream content หรือปรับแสงบรรยากาศได้ทั้งหมดผ่านระบบ เอ อาร์ Interface และหน้าจอผู้โดยสารแยกเฉพาะ Safety Feature ในด้านความปลอดภัย Audi ไม่เคยประนีประนอม รุ่นนี้มาพร้อมกับระบบขับขี่อัตโนมัติระดับ สี่ Level สี่ Autonomous Driving ซึ่งหมายความว่าสามารถปล่อยให้รถขับเองได้เกือบทุกสถานการณ์ ระบบความปลอดภัยเสริมอื่น ๆ ได้แก่ เซ็นเซอร์ LiDAR และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบหลีกเลี่ยงการชนด้านข้าง Active Side Assist ระบบแจ้งเตือนการหลับในพร้อมการแทรกแซง โหมดหนีภัยอัจฉริยะ Emergency Escape Mode ที่สามารถนำรถจอดอัตโนมัติในกรณีฉุกเฉิน ถุงลมนิรภัยรอบทิศทางรวมถึงถุงลมสำหรับพื้นที่วางขา ทั้งหมดนี้ทำให้ Audi คันนี้ไม่ใช่แค่หรูแต่ยังปลอดภัยในระดับสูงสุด Prices แม้จะยังเป็นรถต้นแบบแต่ Audi ได้เปิดเผยว่ารถแนวนี้อาจเข้าสู่สายการผลิตในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบหก ต้นปี สองพันยี่สิบเจ็ด ราคายังไม่ประกาศชัดเจน แต่มีการคาดการณ์ว่าหากผลิตจริงรถจะอยู่ในกลุ่ม Flagship อี วี ราคาประมาณ สองแสน ดอลลาร์ถึง สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ หรือกว่า เจ็ดถึงเก้า ล้านบาท ในตลาดไทยรวมภาษีและนำเข้า แน่นอนว่าหาก Audi นำเข้ามาจริงรถคันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่ต้องการความล้ำ ความแตกต่างและความพิเศษอย่างแท้จริง Audi Electric Cockpit Concept สองพันยี่สิบหก คือมากกว่ารถยนต์ไฟฟ้า มันคือภาพสะท้อนของการเดินทางแห่งอนาคต ดีไซน์เหนือกาลเวลาเทคโนโลยีที่เชื่อมโยงคนกับรถและการขับเคลื่อนที่สะอาดและชาญฉลาดที่สุดเท่าที่ Audi เคยผลิตมา ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งช่องออโต้คาร์เพื่อไม่พลาดข่าวสารรถยนต์ล้ำๆแบบนี้อีก แล้วพบกันใหม่ในรีวิวหน้าครับ สวัสดีครับ หากคุณต้องการ แปลเป็นภาษาอังกฤษ เวอร์ชันสั้นสำหรับ Shorts หรือ TikTok หรือเนื้อหาแบบบทพูดพร้อมแยกช่วงเวลา แจ้งได้เลยครับผมสามารถจัดรูปแบบให้เพิ่มเติมตามความต้องการของคุณได้ทันที